สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทาง YouTube ทุกคนทุกท่านครับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ บรรยากาศหลังฝนตกมา ช่วงตีสามตีสี่ครับ ตกมาครับน้ำนองครับ อยู่ใกล้น้ำห้วยครับ ควายน้อยตัวนี้เมื่อวา ทายาไปแล้วครับแต่ยังมีขี้ตาอยู่ เดี๋ยวจะต้องฉีดพวก ไอเวอร์เม็กครับ ฉีดพร้อมกันหมดเลยถึงชิปตัวนี้ อาจจะเว้นสักสองตัวครับ ตัวน้อยๆนี่ เออแปดตัว ต้องฉีดครับ ปีหนึ่งฉีดเตื้อสองเตื้อก็โอเคอยู่ครับ ที่เหลือก็เป็นยาทายแบบกรอกปาก เป็นควายที่หูกำอยู่นะ อยู่กับหมู่กับฝูงได้ครับเข้ากับฝูงได้ละ ควายใหญ่ก็บ่พอตะไดครับบ่พอคิด นิสัยดีอยู่ ตัวแม่มันอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวนี้จะแก้สายดังก่อน มันจะเปลี่ยนหลายวันแล้วไม่ได้เปลี่ยนครับ มันแต่ว่าก็ฉีดยางัวจนค่ำจนมืดครับฉีดยาไทย นี่ก็ไทย ทำสักวันสองวันนี่แหละจะฉีดยาไทยให้มัน กินหญ้าดีครับ ขี้เหนียวเป็นตีเป็นตัง หูกำเหลือมันหนุนกันนะถ้าอู้ถึงกับ แม่หนุนนี่ บ่ไหวเลย ควายอยู่คอกมาแต่เมื่อแต่เธอนะครับ ขี้เหนียวบ่เป็นตีเป็นตังเลย บ่ว่าจะมัดหรือบ่มัด เหมือนเดิม แต่ลูกมันนิสัยดีอยู่ ไอ้ก้ามนี่ขี้เหนียวเป็นตีเป็นตัง สมัยก่อนตอนอยู่คอกงัวครับแม่หนุนนี่ตอนเอามาใหม่ๆ ในคอกมันจะลมหมดเลย เละหมดเลยครับคอก แล้วก็นอนเกือกขี้เกือกเหี่ยวตัวเก่า นี่ ตัวที่มันสวกกับมันจัดสวกที่นี่ก็พยายามถ้าคัดออกได้ก็คัดออกครับ มันเป็นวัฏจักรเนาะ ก็ มันก็จะทรงนิสัยแบบนี้ ไปให้ลูกมันแหม ถ้าเป็นไปได้ก็คัดออกครับ แต่อย่างของผมนี่เลี้ยงไว้ก่อน <laughs> มันให้ลูกตัวแม่ครับเลี้ยงไว้ก่อน เดี๋ยวรอมันชิ้นก่อนครับ แต่มันบอกกล้าไล่แม่มันนะมันบอกกล้าไล่แม่มองครับเพราะว่าแม่มองนี่ตัวใหญ่กว่า ถุงท้องก็มันน่าจะตัวใหญ่กว่านี้นะครับน่าจะได้ประมาณนี้แหละเพราะว่า สี่ปีละ สองลูกละ จะตัวน้อยประมาณนี้แหละ สูงร้อยประมาณสักเจ็ดสิบแปดครับ มาถึงร้อยสามสิบ แล้วมนุษย์นี่จะ อยู่ที่ร้อยสามสิบไป กินหญ้าดี กินเพียงดีครับ กอกจะทายไปเมื่อวาน ลูกมัน น่าจะสิบกว่าซีซี แม่มันขวดหนึ่งครับ ขวดสามสิบซีซี น้อยไปนะ ตามหลักต้องสองขวดครับ เหลือครบ มันยังบ่ ไม่ยุบดีแต่ใดเถอะ รอมันชิ้นกันครับ ควายมันกินหญ้าในเปียมันจะดีครับ ถ้าเรามาเอาให้ในคอก ก็จะกินเหลือไว้ประมาณนี้แหละ ต้องกักบริเวณครับ มันถึงจะกินดี เพียงแห้งก็ใกล้จะหมดแล้วครับ เหลือน้อยเดียว คนเฒ่า แม่ผมบอกว่า ควายมันขี้แหลวครับ เลยเอาเพียงให้ จริงๆบัดใจครับ ผมไปหันในคอกเนาะ ขี้มันจะเป็นสภาพนี้ครับ นี่ ถามว่าทำไมมันถึงเป็นสภาพนี้ เพราะว่าควายนี่มัน เหี่ยวลงใส่ขี้ตัวเก่าครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามัน ขี้แหลวเหมือนกัน เข้าไปหันสภาพ แต่สังเกตหันเป็นเหี่ยวครับ เหี่ยวไหลเป็นตางไป ก็แสดงว่ามันขี้เหี่ยวเป็นตีเป็นตาง มันไม่ได้ขี้แหลวนะ คนเฒ่าไม่รู้เรื่องครับ ไม่ได้สังเกต ใช้เวลาสักปีแล้วครับ ก็จะกลับมาสมบูรณ์ สายดังมันแข็งครับ มันจะมีเมือกออกมาตลอดเลย เมือกคล้ายๆขี้มูกนี่ เพราะว่ามันเจ็บครับ เป็นมัดมาแน่น เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนละ ช่วงมาตอนนี้จะเปลี่ยนให้ครับ มัดมาแน่นเกินมันก็ ง่ายในการจูงขึ้นรถเนาะ แต่ว่าอย่างเขาเลี้ยงก็ไม่ต้องมัดแน่นก็ได้ครับ เพียงแห้งให้ควายครับ ควายไปกิน เสียดายเพียงครับ เพียงก็บ่ค่อยมีละ แทนที่จะเอาให้ในคอกในแรงนะ เลือกครบ ได้เลือดเลย สองตัวนี่เกิดปีเดียวกัน ไอ้นั่นนี่โค้งโยงอย่างนกยางครับ อันนี้นี่ตันติ๊กเลย อันนี้ก็ประมาณสามปีครับ ได้ประมาณนี้แหละ อาหารการกินก็มีส่วนครับ แล้วก็นิสัยการกินของควายก็มีส่วน อย่างแม่หนุนนี่ กินหญ้าถือว่า แค่พอใช้ครับ ไม่ได้กินหญ้าดี พอดูจากสภาพเนื้อตัวมันก็ ผอมครับ เลี้ยงมาสี่ห้าปีก็ได้ประมาณนี้แหละ มันต่างจากถุงท้องครับ ถุงท้องก็เลี้ยงลูกเหมือนกัน แต่มาในสภาพอ้วนครับ กินหญ้าดี กินหญ้ากินเพียงกินทุกอย่างครับ เรามีอย่างเราให้มันกินมันก็กิน มันก็กินประมาณนี้นะครับ เอาแห้งไว้ขวาง ถ้าให้มันกินข้างนอกนี่ กว่าจะเกี่ยวได้ กว่าจะแบกมาได้ เปล่าประโยชน์ครับ มันก็เหลือขวาง บอกหลายเตือนแล้วครับ เวลาเอาหญ้า หญ้าอันไหนที่มันชอบกินในคอก แล้วกินสะอาดสะอ้านกว่า ให้มันกินในคอกครับ งัวก็เหมือนกัน เก็บไว้ ให้มันกินในคอก ควายไปครับ กินเหลือเสร็จก็เอาควายไปกิน บอกสอนทุกอย่างเลยครับ ผมนี่บ่เคยคิดว่าตัวเก่านี่ลวกครับ พยายามศึกษาเพิ่มเติมนักๆครับ ศึกษาจากคนที่เปิ้นมีความรู้แต้ๆครับ คนที่เปิ้น เนี่ยหนักกว่าเรา เราจะได้พัฒนาตัวเก่าได้ แต่ถ้าเรามี มีอยู่แล้ว มีอยู่นักเลย แต่เราไปพ้อคนที่เปิ้นเนี่ยน้อยกว่า มันก็บ่พัฒนาตัวเก่าเราครับ บ่ว่าอิหยังครับ พ้อคนที่ เปิ้นมีแนวทางชัดเจน ประสบความสำเร็จ เอามาประยุกต์ใช้ครับของเรา อันไหนที่มันบ่ดีก็บ่ต้องใช้ครับ อันไหนที่มัน พอใช้ได้กับแนวทางของเรา กับการเลี้ยงของเราก็เอามาปรับใช้ครับ ความรู้นี่มันบ่มีหนุ่มมีแก่ครับ คนแก่ง่าวกว่าละอ่อนก็มีนักครับ มันบ่ใช่ว่าคนหนุ่มทุกคนต้องง่าวกว่าคนแก่มันก็เป็นไปบ่ได้ครับ การศึกษามันจะ พัฒนา ตัวเราครับ ศึกษาไปเรื่อยๆครับ คนเฒ่าบางคนมันก็ มีความรู้หลากหลายครับ หลากหลาย คนหนุ่มบางคนมันก็ แนะนำ แนะนำเราทุกอย่างครับ บ่จำเป็นต้องไปคิดว่าเอ้า ไอ้นี่หนุ่มกว่ากู มันต้องง่าวเหรอกูมันเป็นไปบ่ได้ครับ คนที่เขาพัฒนาตัวเก่ามันมีตลอดครับ มีทุกรุ่นครับมีทุกยุค บางคน คนแก่คนเฒ่าครับ ขนาดเป็นผู้นำครับ ยังบ่พัฒนาตัวเก่าเลย เจือก เส้นใยล่ำครับ ถ้าเจือกนี่มันเวลามันเปียน้ำมันอุ้มน้ำมันหนัก ดอก ควายมันเจ็บหูดัง ไปไหนของมันน่ะ ถ้าคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวขอควายกันมันยังอย่างของมัน พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ